สำหรับชุดนี้นะครับจะไปที่สระแก้วเช่นเดียวกันครับผม <laughs> ครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อกี้ไปที่ไหนนะ จังหวัดตราดเนาะอันนี้ไปที่สระแก้วครับ ก็สเปคเดียวกันครับ แต่รูปแบบไม่เหมือนกันครับผมแต่โมสุดเช่นเดียวกันครับ ปั๊มสุดถังสุดเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้นะครับก็คือจะประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปติดรถเกี่ยวนะครับ เราถึงประกอบได้ท่านี้นะครับท่านี้เหมาะสำหรับรถเกี่ยวรถไถนะครับรถตัดอ้อย ตัวนี้ 24 โวลต์นะครับนะ 24 โวลต์นะครับนะแรงดันให้ที่ 150 psi เห็นไหมฮะ แล้วก็นะครับชุดนี้นะครับมีตัวดักน้ำเรียบร้อยแล้วครับข้อต่ออะไรทุกอย่างอย่างดีทั้งหมดครับ มี copper ฝั่งนี้เห็นไหมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอาไปใส่สายลม สายลมเข้ามาที่แตรตัวนี้ได้เลยครับนะนี่นะครับมาต่อที่แตรตัวนี้เลย copper พี่ๆสามารถเอาไปเป่ากรองเติมลมได้ แล้วก็แน่นอนครับการติดตั้งที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับ ง่ายที่สุดในโลกฝั่งนี้นะครับ สายสีดำฝั่งนี้เอาลงกาวได้เลยครับ ส่วนสีแดงนะครับนะไปเข้าแบตเตอรี่ขั้วบวกครับ ผมแถมฟิวส์ให้ 2 ตัวครับ ส่วนสีเหลืองนี้นะครับ เข้าสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ผมก็แถมให้เหมือนเช่นเดียวกัน แถมให้ทุกอย่าง แล้วก็การติดตั้งแตรนะครับ ง่ายๆ จะมีคู่มือติดตั้งให้นะครับ ง่ายนะครับ ง่ายมากๆ จะบอกให้ชุดนี้นะครับ แค่เอาไปยึดที่รถนะครับนะ แค่เอาไปยึดที่รถนะครับ นี่นะครับ เอาน็อตยึดตรงขาเนี่ยนะครับนะเนี่ย มีรูให้เห็นไหมเนี่ยจะมีรูให้เราเจาะเผื่อไว้ทุกอย่าง เราคิดเผื่อลูกค้าไว้หมดแล้วฮะ แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวเดนน้ำครับ ฝั่งนี้ก็จะมี pressure switch นะครับ แรงดันที่ 150 psi นะครับนะ อันนี้ก็คือตัวโบนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ตัวนี้เอาไว้ save ถังเมื่อตัว ตัดลมวัดเสียนะครับ แตโม2โซลินอย เท่อยู่แล้ว แล้วก็เทพอยู่แล้ว ดูข้อต่อแต่นะ โอ้โห สวยงามจัดๆนะครับ จะบอกให้นะครับ คัดเป็นพิเศษให้อยู่แล้วครับ รับประกันให้ 6 เดือนครับ 24 โวลต์ชุดนี้นะครับ การันตีนะครับ ลั่นแน่นอน นะครับผม test ให้แล้ว เช็ครั่วให้แล้วนะครับ รับประกันให้ 6 เดือนนะครับ สวยๆนะครับ ขนาดตัวอุดยังยิงโลโก้ร้านให้อ่ะ เห็นไหม <laughs> นะครับ อย่างสวยครับ ของพรีเมียมแน่นอนครับ ชุดนี้อยู่ที่ 14,000 นะครับ 600 กว่าบาทนะครับ รวมส่งเนาะ ถ้าใครนะครับสนใจชื่นชอบแบบนี้นะครับ ก็สั่งแมนทำได้เลยนะครับ มีทั้ง 12 โวลต์และ 20 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ อันนี้เป็น 12 โวลต์นะครับ ขอบคุณนะครับนะ ขอบคุณพี่ชายจากสระแก้วนะครับ เอาไปติดรถเกี่ยวนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากติดตามด้วยนะ ใครที่อยากมาหาแมนแตรลมก็พิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลม ถนนหทัยราษฎร์ครับ กรุงเทพมีนบุรี โอเคครับผมสวัสดีครับ